อาจารย์หนูกลัวหนูกลัวแสง ตามปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเล่นเกมผีที่น่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เราก็เล่นเกมผีเหมือนกัน ติดตรงที่ว่าภาพเนี่ย soft ลงมาหน่อยนะ เพื่อไม่ให้กลัวจนเกินไป สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fear the Spotlight นะครับ หรือก็คือกลัวแสงนั่นเอง กลัวแสงสปอตไลท์นะ มันเป็นยังไงอะเอาเป็นว่าเรากดเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไป เพื่อนของฉันเอมี่ควรจะมาเจอฉันที่ห้องสมุดหลังจากเลิกเรียน แต่เธอไม่โผล่ออกมา ฉันตามหาเธอและเจอเธอเดินอยู่ในส่วนของโรงเรียนที่ถูกไฟไหม้เมื่อปีที่แล้ว ฉันรู้ฉันไม่ควรจะไปที่นั่น ก็รู้นี่ แต่มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเอมี่ และฉันจะต้องหาเธอให้ได้ เอาแล้ว กด F เพื่อเปิดไฟฉาย อ้าวเดี๋ยวบอกว่ากลัวแสง <laughs> จริงปะเนี่ย ประตูล็อกอยู่นะครับ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะ โซ่เต็มไปหมดเลย ซึ่งคนเดียวที่จะติดโซ่ได้ครับ ก็คือคนที่อยู่ข้างในนะ หรือก็คือเรานั่นเอง เราขังตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กดคลิกขวาเพื่อ ฮะ คลิกขวาเพื่อหมอบนะครับ แปลกจังเลยรอบนี้ ปกติเกมเขากดตัว C กันนะ อุ๊ย ใครอะ อาจารย์เหรอ สวัสดีครับ ฉันรู้นะว่าเธออยู่ที่ไหนสักที่ เธออยู่ที่ไหน อ้าว รู้จริงปะเนี่ย ฉันจะตามหาเธอให้ได้เลย Little Starlet <laughs> ใจเย็นๆนะ เฮ้ย เห็นปะ ไม่เห็นนะ โอเค เราซ่อนได้นะครับ กดแท็บเพื่อ โอเค กดแท็บเพื่อเปิดดูของในกระเป๋านะครับ มันเป็นจดหมายสำหรับอาร์มี่นะครับ จดหมายเนี่ยฉันกะจะให้เอมี่ แต่ว่าเธอไม่โผล่มาที่ห้องสมุดเลย โอเค เราหมอบเดินไปยาวๆเลยปะล่ะ อาจารย์ยังอยู่ไหม อาจารย์ครับ คือที่นี่มันถูกทิ้งร้างไม่ใช่เหรอ เก็บได้ใช่ไหมโอเค มันคือยาสูบนะครับ มันจะมีประโยชน์มากถ้าเกิดสุขภาพของฉันเนี่ยต่ำลง แล้วก็ปอดของฉันต้องการที่ระบาย โอเค ตรงนี้เข้าได้ใช่ไหมโอเคไป มันคือที่ไหนอะ เหมือนกับหอศิลป์เหรอ ใช่ไหมใช่หอศิลป์ไหม มีให้เช็คดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง มันอยู่ในถังขยะ เป็นจดหมายเขียนด้วยมือนะครับ นี่มาริซ่า ฉันขโมย drama room key ก็คือห้องละครนะครับ อย่างที่เธอขอแล้วนะ คนดีๆเขาขโมยกันที่ไหนล่ะ ฉันซ่อนมันเอาไว้ในล็อกเกอร์ในห้อง journalism class โอเค รหัสของมันคือวันเกิดของเธอนะ เธอจะไปกับฉันไหม ดูหนัง อย่างที่เธอสัญญาน่ะ หืมดูเหมือนว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะชอบมาริซ่ามากเลย ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะครับ มีรูปภาพด้านบนนะ คืออะไรอ่ะ เป็นโปสเตอร์นะครับสำหรับงานโรงเรียน มันคือ hangman ผู้ชายแขวนคอ อ่ะแล้วเราเก็บได้ด้วยนะ ไหนดูซิ มันเป็นโปสเตอร์ อ๋อ โอเค ข้างใต้คำอธิบายเนี่ย มันเขียนเอาไว้ว่า โศกนาฏกรรมที่เริ่มต้นขึ้น คืออะไรอ่ะ ก็ อ๋อ เหมือนกับว่าให้เราใส่นะครับ ว่ามันมันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะ โอเค ใส่ภาพไป มันมีทั้งหมดสามภาพที่เราจะต้องหา เหมือนว่าจะไม่ได้ใช้งานในตอนนี้นะ มีกล่องอยู่ กระบอกเหรอ มันคือกระบอกอะไร มันเป็นกระบอกโปสเตอร์นะครับ โอเค เป็นรูป <laughs> อ่านไม่ทันนะเมื่อกี้อะไรนะ รูปกะโหลกกับหน้าเด็กผู้ชายใช่ไหม ไหนดูซิ จริงด้วยครับ เป็นรูปกะโหลกกับเด็กผู้ชายนะ เราจะต้องเอาไปใส่เนาะ ใส่ได้เลยปะโอเค โปสเตอร์เขียนเอาไว้ว่า โชคชะตาถูกแยกระหว่างความตายและความรัก ใส่นี้ไปเนาะ ถูกไปแหละ <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาอีกสองอันนะครับ มีประตูด้านหน้านะ มันเปิดได้หรือเปล่า เปิดได้ใช่ไหม มันไม่ได้ล็อกนะครับ แต่ว่ามันไม่ขยับเลย แปลกจัง ก็เกมผีอะเนาะ ไป เราจะไปเจอคุณครูกันนะครับ จะเจอหรือเปล่า ตอนนี้เรารู้นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรถึงแม้ว่าจะไม่มี objective บอกก็เถอะ อุ้ย เสียงเพลง เสียงเพลงน่ากลัวจังเลย มีใครอยู่ไหม ไม่มีนะ มันถูกปล่อยร้างนี่ ประตูล็อกเกอร์ <laughs> เพลงไม่น่าไว้ใจเลย นี่ไง journalism class ไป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  journal มีโปรเจคเตอร์นะครับ กดดูซิ เปิดได้ไหม มันเป็นโปรเจคเตอร์ตัวเก่านะครับ ดูเหมือนว่า power switch เนี่ยจะยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าแสงไม่ทำงาน ฉันว่าฉันน่าจะซ่อมมันได้นะ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์ที่ถูกต้อง อ๋อเหรอ แล้วเรามีไหม เราไม่มีนะครับ ไป ตรงนี้ก็คือ โอเค ได้ยาสูบอีกอันหนึ่ง ให้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ให้เยอะเหมือนกันนะ เหมือนว่าเราจะได้ใช้ ใช่ไหม แล้วอันเนี้ย มันเป็นจดหมายเขียนมือนะครับ เขียนเอาไว้ว่า ได้ยินหรือเปล่า เอมเบอร์นะป่วยแล้วนะ เชลซี่ก็เลยได้เล่นบทนำ แน่นอนสิ พวกเราโดน skip ในบทของเราเลย บ้าจริงๆ ฉันเกลี้ยกล่อมบ๊อบบี้ให้ขโมยกุญแจห้องการละครแล้ว เพื่อที่เราจะได้ทำลายชุด costume ของเธอ บ๊อบบี้เป็นคนที่คลั่งรักฉันมากเลย เมล เมลก็น่าจะเป็นมาริสานะครับ ฉันคิดว่าพวกบูลลี่เนี่ยมีอยู่ทุก generation จริงๆนะ นั่นน่ะสิ การแกล้งคนอื่นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย แย่จังเลย แล้วอันนี้คืออะไรอะล็อกเกอร์นะครับ มีอะไรเขียนอยู่นะ มันเป็น clipboard นะครับ เขียนเอาไว้ว่าได้โปรดใส่วันเกิดของคุณเอาไว้เพื่อที่เราจะได้เฉลิมฉลองงานวันเกิดนะครับ แปดยี่สามบ๊อบบี้ มาริซาเชลซี่ โอเค อ่า ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าบ๊อบบี้อะครับ ล็อกเกอร์ของเขาจะใส่วันเกิดของมาริซาไว้นะ ก็คือ ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด โอเค เราจะจำเอาไว้นะ กระบอก อ๋อ กระบอกรูปภาพปะ น่าจะใช่นะครับ เป็นกระบอกโปสเตอร์ที่มีสองคนกำลังจับมือกันอยู่ อ่าฮะ <laughs> อ่าฮะ เราออกไปได้แล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะครับในนี้ อ๋อ ยังยังยังล็อกเกอร์นี่ไง ยังไม่ได้เช็คล็อกเกอร์เลย กดเช็คได้ใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะเปิดได้นะครับ ถ้าเกิดใส่รหัสถูก รหัสอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ศูนย์ห้า อันนี้เลขศูนย์ป่ะเนี่ย ดูยากจังเลย ภาพมันแตกครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเค แล้วก็เจ็ด อ่า เปิดได้แล้ว แจ็คพอต มันมีอะไรอยู่ในนี้ มันเป็นกุญแจ อ๋อ เออ ใช่ลืมเลย เป็นกุญแจห้องการละครนะครับ ได้เวลาออกไปข้างนอกใช่ไหม อาจารย์ อุ๊ย นั่นไง กำลังคิดเลยว่าอาจารย์จะโผล่มาหรือเปล่า อาจารย์ หนูกลัว หนูกลัวแสง หนูกลัวแสงสปอตไลท์ ตัวเราหายใจหนักมากนะ เหมือนว่าเราจะทนอะไรแบบนี้ไม่ได้ อุ๊ย เสียงมันน่ากลัวจัง เข้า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  drama class นี่ไง เข้าได้ใช่ไหม อืม ผมจะตายหรือยัง <laughs> โอเค เข้าได้แล้ว ยังไม่ตายนะ ขอบคุณพระเจ้า เนี่ยเหรอ ห้องการละคร มีไอเทมอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นสคริปต์ของโรงเรียนเกี่ยวกับ อ่า The Phantom of the Opera โอเค แล้วปกมันเขียนเอาไว้ว่า แสดงนำ Ember อ๋อ นักแสดงใช่ไหม ชื่อของ Ember เนี่ย ถูกตัดออกนะครับ แล้วเขียนทับอยู่ด้านบนก็คือ ชาร์ซี่ ก็คือคนที่จะมาเล่นแทนนั่นเอง ลงมาดีกว่า ใจหายทุกทีเลยที่มีคนโผล่มา ซ่อนในตู้ได้ปะ ไม่ได้เหรอ มันมีสคริปต์เก่าๆ เพียบไปหมดเลยใน theater class เนี่ย คลาสหนังนะครับ แล้วก็มีภาพมากมายเกี่ยวกับนักเรียนด้วย พวกเขาดูเหมือนกำลังสนุกกันอยู่เลย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เพื่อนฉันไม่ใช่เหรอ เอมี่อยู่ในนี้ มันมีรูปภาพมากมายของเธอ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่สิ นี่มันเป็นไปไม่ได้ รูปภาพเหล่านี้เนี่ย มันเขียนวันที่เอาไว้ว่า ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะ แต่ว่ามันดูเหมือนเธอมากเลย แปลกจัง <laughs> เพื่อนเราเป็นคนตายด้วยเนี่ย เปียโน ถ้ากดแล้ว ผีจะโผล่ออกมาหรือเปล่า เราไม่เสี่ยงกดนะครับ น่ากลัวเกิน แล้วก็มีบอร์ดเหรอ เป็นรูปภาพใช่ไหม มันเป็นรูปภาพของโรงเรียนนี้ แต่ว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับมัน คืออะไรเอ่ย ดูเหมือนว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลัง คืออะไร แผงเหรอ มันคือจริงด้วยครับ มันคือแผงอยู่ด้านหลังนะ แผงอะไรอ่ะ มันแน่นมากเลย ฉันจะต้องหาวิธีคลายน็อตพวกนี้ให้ได้ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหลังมัน แล้วเราอยากรู้ไหม ก็ไม่ โอเค อุ้ย หัวทะลุ เป็นรูปภาพอีกแล้วใช่ไหมไปไปไป ดูเหมือนจะเป็นรางวัลของอาจารย์ชมรมการละคร มันน่าจะเก่ามากเลย เพราะว่าเราไม่มีคลาสการละครอีกต่อไปแล้ว ตรงนี้มันเขียนเอาไว้ว่าคุณครูประจำปี แล้วก็มีหนังสือรุ่นสำหรับคุณครูช่างฝันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้น อ่ะฮะ อันนี้ก็คือ เรียบร้อยครับ เราได้ครบแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นรูปภาพเกี่ยวกับผู้หญิงบน stage ผู้หญิงบน stage ก็คือ อ่า บนเวทีอะเนาะ อุ๊ย อาจารย์ อาจารย์ <laughs> อาจารย์โผล่มาอย่างนี้ได้เหรอ โอ้ไม่นะ สิ่งนี้อีกแล้ว ฉันจะต้องหาวิธีออกไปให้ได้ แต่ว่าฉันจะต้องแอบแอบผ่านออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันเห็นเรา อาจารย์โดนชนกำแพงมาเหรอ แล้วทำไมถึงมีไฟติดมาด้วยอะ คืออาจารย์ครับ อาจารย์ดักอยู่อย่างนั้นน่ะ ผมจะไปยังไงอะ เราน่าจะไปทางที่เขาพังมาได้ใช่ไหม แต่มันมีไฟอยู่อะ ไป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  ซ้ายขวา ซ้ายขวา หรือว่าเราจะออกทางประตูดีอะ ได้ไหม มันได้ปะ มันได้ปะ โอ้โห เสียง เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์รู้เยอะ ไม่มี ไม่เห็น ลืม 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 อ่ะ ผมกดอะไรเนี่ย <laughs> สุดที ผมไปกดเล่นเปียโนเฉยเลย ยังหรอกอาจารย์ ยังไม่เห็น ไม่ได้ยินเสียง อาจารย์ไม่มีหูอะ ผมไปแล้วนะ ผมไปแล้ว รอดใช่ปะ โอเค อ่า theater โอเค เราจะรีบไปในโรงหนังเลยนะครับ ใช่ไหม มันคือโรงหนังใช่ไหม <laughs> ไปไปไป เราจะต้องดูปริศนานะครับ ว่ารูปภาพตรงไหนใส่ที่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้คืออะไร มันเขียนเอาไว้ว่าการแสดงที่แพรวๆ การแสดงแพรวๆก็อันนี้ไง ใส่ลงไปเลย เอา <laughs> มันไม่ยอมใส่อะ อ๋อ กด use นี่ไง ได้แล้ว แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้คืออะไรอะ เขียนเอาไว้ว่า คู่รัก spy มาเจอกัน ก็น่าจะอันนี้แหละ มันมีอันเดียวนะครับ ใส่ได้แล้ว ประตูก็เปิดเรียบร้อยนะ อิสรภาพใช่ไหม โอเค มันเปิดแล้วนี่น่าจะเป็นที่ที่เอมี่ไปนะครับ หวังว่าเธอจะโอเค อาจารย์ไม่ ไม่ดัก ไม่โผล่มา ใช่ไหม ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้าง จบแล้วเวอร์ชัน demo นะครับ ก็ถ้าตกใจตรงไหนอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นแบบไหน คอมเมนต์ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ